สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ อาการต่างๆเหล่านี้กินพริกขี้หนูช่วยได้ค่ะ ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ พริกขี้หนูนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอเมริกาเขตร้อนค่ะ จัดเป็นไม้ล้มลุกหรือว่าไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ มีความสูงของต้นประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ แต่กิ่งก้านสาขามากค่ะ กิ่งอ่อนนะคะจะมีสีเขียว เมื่อแก่แล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศค่ะ ใบพริกขี้หนูนะคะ ก็จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกเรียงสลับตรงข้ามกันนะคะ ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่ค่ะ รูปกลมนะคะ หรือว่ารูปวงรีค่ะ ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบนะคะ แผ่นใบเรียบเป็นสีเขียวมันวาวค่ะ ดอกพริกนะคะ ก็จะออกเป็นช่อกระจุกอยู่ตามบริเวณซอกใบค่ะ ช่อละประมาณ สองถึงสาม ดอกนะคะ มีกลีบดอก ห้าถึงเจ็ด กลีบค่ะ มีสีขาวนะคะ สีเหลืองอ่อนอมเขียว หรือว่าสีเขียวอ่อนค่ะสำหรับผลนะคะ ก็จะมีลักษณะยาวรี ปลายผลแหลมนะคะ ออกในลักษณะหัวทิ่มลงค่ะ เมื่อผลยังอ่อนนะคะ ก็จะชี้ขึ้นค่ะ และเมื่อแก่แล้วนะคะ ก็จะชี้หัวลงค่ะ ผลสดนะคะ ก็จะมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือว่าสีแดงปนน้ำตาลค่ะ ภายในผลนะคะ กลวงแล้วก็มีแกนกลาง บริเวณรอบๆแกนนะคะ ก็จะมีเมล็ดเป็นสีเหลืองเกาะอยู่มากมายค่ะเมล็ดมีลักษณะแบนแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ หรือสีเหลืองอ่อน แล้วก็มีรสเผ็ดค่ะ สำหรับสรรพคุณของผลพริกขี้หนูนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ บำรุงธาตุในร่างกาย ใช้เป็นยาแก้โรคตานซาง ซึ่งเป็นโรคที่มักพบในเด็ก โดยอาจจะมีอาการซูบซีด พุงโร ก้นปอดค่ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยเผาผลาญทำให้น้ำหนักลดลงค่ะ ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์และไขมันเลว ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ก็ช่วยเสริมสร้างไขมันดี ทำให้ปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดต่ำลง ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต และช่วยสลายลิ่มเลือดค่ะช่วยลดอาการอุดตันของหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ ช่วยทำให้อารมณ์แจ่มใสนะคะ โดยเฉพาะสารแคปไซซินในพริกนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้ต่อมใต้สมอง สร้างสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายกับมอร์ฟีน คือช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะ และส่งผลทำให้อารมณ์แจ่มใสค่ะ ใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดนะคะ ลดน้ำมูก บรรเทาอาการไอ ช่วยขับเสมหะ และทำให้หายใจโล่งขึ้นค่ะ ช่วยป้องกันหลอดลมอักเสบและถุงลมโป่งพองนะคะ หากมีอาการเจ็บคอเสียงแหบ ให้ลองนำพริกขี้หนูป่นนะคะ ประมาณหนึ่งหยิบมือ ผสมกับน้ำเดือดหนึ่งแก้วนะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำมากลั้วคอก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พริกขี้หนูยังช่วยขับลม แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย และช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ช่วยรักษาโรคบิด โรคหิด และกลากเกลื้อนได้ หากถูกตะขาบหรือว่าแมลงป่องกัดนะคะ ก็ให้นำพริกขี้หนูแห้งนะคะ มาตำเป็นผง แล้วนำไปผสมกับน้ำมะนาวนะคะ ใช้ทาบริเวณที่ถูกกัด ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดให้หายไปได้ค่ะ การนำผงพริกขี้หนูนะคะ ผสมกับวาสลีนและก็แป้งหมี่นะคะ แล้วเติมเหล้าเหลืองนะคะ ลงไปพอประมาณ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีม แล้วนำมาทาลงบนกระดาษแก้วนะคะ นำมาแปะบริเวณที่ปวด แล้วใช้พลาสเตอร์นะคะ ปิดโดยรอบ ก็จะทำให้บริเวณที่พอกยานะคะ มีความรู้สึกร้อน ทำให้การไหลเวียนโลหิตที่บริเวณนั้นดีขึ้นนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดตามเอวแล้วก็น่องได้ค่ะ ผลพริกขี้หนูนะคะ ยังถูกนำมาผสมกับตัวยา แล้วนำมาใช้ทารักษาโรคเกาต์และบรรเทาอาการไขข้ออักเสบ และก็ลดอาการปวดบวมได้ค่ะ สำหรับใบของพริกขี้หนูนะคะ มีสรรพคุณดังนี้ค่ะ ใบอ่อนแล้วก็ยอดพริกนะคะ ช่วยทำให้เจริญอาหาร เพิ่มน้ำลาย แล้วก็ช่วยขับลมค่ะ ช่วยแก้อาการปวดศีรษะที่เนื่องมาจากไข้หวัด หรือว่าตัวร้อนนะคะ โดยใบพริกขี้หนูสดนะคะ เมื่อนำมาตำนะคะ ผสมกับดินสอพอง แล้วนำมาปิดบริเวณขมับนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ ยังใช้บรรเทาอาการคัน รักษาแผลสดและแผลเปื่อย โดยให้นำใบพริกขี้หนูนะคะ มาตำ แล้วนำไปปิดลงบนแผล ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ หากถูกมดกัดนะคะ ก็ให้นำใบหรือว่าดอกพริกขี้หนูนะคะ มาถูบริเวณที่ถูกกัด ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้เช่นกันค่ะนอกจากนี้นะคะ ยังใช้รักษาอาการบวม ฟกช้ำดำเขียว โดยให้นำใบพริกขี้หนูนะคะ มาบดผสมกับน้ำมะนาว แล้วนำมาพอกบริเวณที่มีอาการก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ ส่วนรากของพริกขี้หนูนะคะ ก็มีสรรพคุณใช้เป็นยาฟอกโลหิตได้ค่ะ ยอดแล้วก็ใบอ่อนของพริกขี้หนูนะคะ ก็มีคุณค่าทางอาหารที่สูงมากค่ะ เนื่องจากพบว่ามีแคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน เอ และวิตามิน บี อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ จึงช่วยในการบำรุงประสาท และบำรุงกระดูกได้ค่ะ การทานพริกขี้หนูเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และโรคหลอดลมอักเสบได้ด้วยค่ะอีกทั้งนะคะ ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง และต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ เนื่องจากพริกขี้หนูนะคะ เป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงค่ะ การได้รับวิตามินซีในปริมาณที่มากนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ เนื่องจากวิตามินซีนะคะจะไปช่วยยับยั้งการสร้างสารไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่สามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์ร้ายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ และสารเบต้าแคโรทีนในพริกนะคะ ก็ยังช่วยลดอัตราการเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปอด และมะเร็งในช่องปาก ช่วยลดอัตราการกลายพันธุ์ของเซลล์ และช่วยทำลายเซลล์มะเร็งได้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะจึงได้มีการนำพริกขี้หนูมาใช้เป็นส่วนผสมในยาขี้ผึ้งทาถูนวดนะคะ เพื่อใช้แก้อาการปวดเมื่อยบวม บรรเทาอาการปวดอันเนื่องมาจากผดผื่นคันนะคะ ผื่นแดง อาการปวดที่เกิดจากเส้น ปวดประสาทนะคะ หลังเป็นงูสวัด โรคเกาต์นะคะ และช่วยลดอาการอักเสบ โดยสารที่ออกฤทธิ์นะคะ ก็คือสารแคปไซซินค่ะ และยังนำมาใช้เป็นส่วนผสมในยาธาตุ ยาแก้ปวดท้อง เพราะสารสกัดจากพริกนะคะ จะช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนไซม์บางชนิดนะคะ ที่ทำให้กระเพาะอาหารเกิดการบีบตัวแล้วก็คลายตัวค่ะ ช่วยในการย่อยนะคะ แก้กระเพาะเย็นแล้วก็ทำให้อบอุ่นได้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการกระเพาะหรือว่าลำไส้อักเสบนะคะ เป็นแผลในกระเพาะอาหาร และผู้ที่เป็นวัณโรคหรือว่าริดสีดวงทวารนะคะ ไม่ควรรับประทานพริกขี้หนูค่ะ หากเผลอรับประทานพริกหรือว่าเด็กรับประทานพริกที่เผ็ดมากอย่างพริกขี้หนูเข้าไปนะคะ ก็ให้ดื่มนมตามค่ะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การรับประทานพริกมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบท้อง ทำให้หน้าเป็นสิวได้ค่ะและถ้าถูกพริกหรือว่าจับพริกนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังเกิดอาการแสบร้อนได้ค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าพริกขี้หนูธรรมดานะคะ มีความเผ็ดแล้วก็ความหอมมากกว่าพริกขี้หนูธรรมดาค่ะ นิยมนำมาทำน้ำพริกกะปินะคะ กับแหนมสาคูแล้วก็ข้าวขาหมูค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ